แม่คะ หนูทำบะหมี่มาให้แม่ค่ะ แม่รีบกินนะ
บะหมี่ บะหมี่อีกแล้วเหรอ วันๆจะให้ฉันกินแต่บะหมี่หรือไง อาหารหมาบ้านลูกสาวฉันยังดูดีกว่านี้เลย ฉันเบื่อ ฉันไม่กิน ฉันจะไปกินข้าวบ้านลูกสาวฉัน ดา มีข้าวให้แม่กินไหม แม่หิวข้าวมากเลย
แม่มาช้าไปหน่อยอ่ะ หนูเพิ่งกินข้าวเสร็จ อีกอย่างกับข้าวที่เหลือ หนูก็เททิ้งให้หมากินหมดแล้ว หนูมีธุระนิดหน่อยอะค่ะแม่ ยังไงเดี๋ยวแม่ไปหากินที่บ้านพี่ชายละกัน หนูไปก่อนนะคะ
ที่รักผมกลับมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะที่รัก เป็นอะไร
พี่คือเมื่อกี้หนูทำบะหมี่ให้แม่กิน แล้วแม่บอกว่าไม่อยากกิน เนี่ย เททิ้งหมดเลย
ไม่ต้องเก็บแล้วไปไปไปนั่งก่อนไป แล้วแม่ไปไหนแล้วอ่ะ
สงสัยจะโกรธอ่ะ ไปบ้านน้องดาแล้ว
น่าเบื่อจริงๆ ลูกหนอลูกไม่ได้ดั่งใจสักคนเลย
แม่ เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ไปกินข้าวบ้านน้องสาวไม่ใช่เหรอแม่
กินเกินอะไรกันล่ะ ไม่ได้กินสักอย่าง ไปถึงนะ น้องสาวแกก็ออกบ้าน แถมข้าวที่เหลือก็เทให้หมากินหมดเลย
เทข้าวให้หมากิน
อืม
แม่ก็รู้ ว่าสันดานน้องสาวอ่ะเป็นยังไง มีของดีอ่ะไม่เคยแบ่งคนอื่นหรอก แล้วอีกอย่าง แม่อย่ามาว่าเมียผมไม่ดีนะแม่ เมียผมอ่ะทำกับข้าวให้พวกเรากินทุกๆวัน อยู่บ้านอ่ะทำงานบ้านทุกๆอย่างทำคนเดียว เพราะเขาไม่อยากให้เราเหนื่อยนะแม่ ที่รักอย่าไปใส่ใจแม่เลยนะ ที่รัก พี่ซื้อของขวัญมาให้ ลองเปิดดูสิ ชอบไหม
พี่ รองเท้าพี่ก็เก่ามากแล้วนะ ทำไมพี่ไม่ซื้อให้ตัวเองอะ วันๆหนูอยู่แต่บ้าน มันไม่จำเป็นเลยนะ
ซื้อซื้อซื้อทุกวันแกรู้จักแต่ซื้อ แกนี่มันลำเอียงชัดๆแกซื้อของให้แต่เมียแกแล้วทำไมไม่ซื้อให้แม่บ้างอะ
แม่ทำไมแม่พูดแบบนี้ แม่ดูถิงดิวันๆใส่แต่ชุดเก่าๆยังไม่ยอมซื้อใหม่เลย แม่ลองคิดดูดีๆนะใครกันแน่ที่ดีต่อแม่เนี่ย
ถิง แม่ขอโทษ ที่ผ่านมาแม่จ้องจับผิดลูกมาโดยตลอด จนมองข้ามความดีที่ลูกทำเพื่อแม่เพื่อครอบครัว ยกโทษให้แม่นะ
แม่คะ หนูไม่เคยโกรธแม่เลยนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้แม่กินนะ
ไปเดี๋ยวพี่ไปช่วยทำ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแม่ไปช่วยถิงทำกับข้าวเอง ไป